เคลมมาว่าเนื้อนุ่มติดปากไม่ติดแมสให้ทุกคนดู สวัสดีค่ะกลับมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ แล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องแกมกลับมาพร้อมกับความตื่นเต้นทุกคนล่าสุดเมลินดานะคะ ออกเครื่องสำอางมาใหม่ ทั้งตัวที่เขียนคิ้วของเขานะคะนี่ที่เขียนคิ้ว ทั้งตัวที่ปัดแก้มที่น้องแกมอะพูดถึงไปในวิดีโอล่าสุด แล้วก็มีหลายๆคนนะคะคอมเมนต์มาว่าอยากดูรีวิวนั่นก็คือ Skin Brush Duo นะคะ แต่ในส่วนของวิดีโอนี้นี่นะคะ แกมจะมารีวิวลิปคอลเลกชันใหม่ล่าสุดจากเมลินดานะคะ นั่นก็คือตัว Meilinda Airy Rouge Matte Tint รุ่นนี้นะคะทางเมลินดานะคะ เขาเคลมมาว่าจะเป็นลิป matte เนียน เนื้อนุ่มติดปากไม่ติดแมส ก็เดี๋ยววันนี้นะคะวิวเนื้อน้องเขาสวอชสีแต่ละสีให้เพื่อนๆดูนะคะ และเราก็จะมาทดสอบความติดทนนานกันเหมือนเดิม ก็จะเป็นปลอกฝาสีใสๆเนาะแล้วตัว packaging เนี่ยก็จะเปลี่ยนสีไปตามเบอร์นะคะ เปิดออกมาเพื่อนๆจะเจอกับ applicator หน้าตาอย่างนี้นะคะ ซึ่งใช้ได้ดีเลยไม่มีปัญหาการใช้งานเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะวางขายอยู่ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ ปริมาณ สี่จุดสาม กรัมสำหรับแกมเท่าที่ได้ลองลองลิปมานะคะ ถือว่าให้ปริมาณมาเยอะเลยนะคะ แล้วก็ลิปรุ่นนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถหาได้จาก EVEANDBOY นะคะ หรือว่าใน Shopee ตอนนี้ก็มีขายแล้ว เดี๋ยวไงแกมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ แบรนด์นะคะเขาเคลมมาว่าตัวนี้นะคะ จะเป็นลิป tint บวกลิป matte หลังจากที่ได้ลองน้องเขาวันนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่านวัตกรรมที่แบบใหม่มากๆสำหรับแกมทาเขาไปตอนแรกใช่ปะเขาจะมีความฉ่ำความวาวเหมือนลิป tint นะคะ ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ ไม่จับกับรอยแห้งบนปากนะคะ วันนี้ตอนที่แกมทาเขาไปครั้งแรกเนี่ยปากแกมมีความแห้งพอสมควรเลย แต่ว่าเขาสามารถทำให้ปากแกมเนี่ยดูเนียนได้ จากที่ทาเขาไปแล้วใช่ปะเพื่อนๆสามารถปล่อยให้น้องเขาเซ็ตตัวได้ให้เป็นงานแบบว่าสีชัดๆแน่น ๆ ก็ได้นะคะ ว่าจะใช้นิ้วมือเพื่อนๆนะคะ เกลี่ยให้ทุกอย่างดูฟุ้งๆ หรือว่าทาสีอื่นๆ เป็นงาน ombre ไล่โทนสีก็ได้ หลังจากที่น้องเขาแห้งแล้วกลายเป็นเนื้อ matte ที่มีความบางเบาสบายปาก ให้ริมฝีปากดูเนียนขึ้น กลบร่องปากแกมได้ดีนะคะ Liquid Lipstick ที่เป็นเนื้อ matte บางตัวเนี่ยจะทิ้งความแห้งไว้บนปาก แล้วก็จับกับร่องปาก แต่ว่าลิปตัวนี้ไม่เป็น มีความรู้สึกว่าคนที่มีริมฝีปากแห้งเนี่ยน่าจะใช้ตัวนี้ได้สบายเลยนะคะ รุ่นนี้มีวางขายด้วยกันทั้งหมด แปด เฉดสีนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย คือมีตั้งแต่สีนูดโทนสีเข้มกลางๆ แล้วก็โทนที่แบบว่ามีความกำกำช่ำๆสีของแต่ละอันเนี่ยมีความแน่นเลยถึงแม้ว่าบางสีเนี่ยจะเป็นสีนูดนะคะ เอามาดูสวอชของทั้ง แปด เฉดสีกันเลยค่ะ สีที่อ่อนสุดในคอลเลกชันนี้นะคะ นั่นก็คือสี ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง Milk Tea นะคะสีนี้นะคะทางแบรนด์เขาบอกมาว่าจะเป็นสีนูดอมส้มติดเหลืองนะคะสำหรับแกมตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมีความติดเหลืองนะคะ ว่าว่าทาไปบนริมฝีปากของแกมแล้วนะคะมีความรู้สึกว่าเขาทำให้ใบหน้าแกมดูเหลืองขึ้นไปนะคะสีศูนย์สองนะคะความรู้สึกว่าสีนี้เนี่ยน่าจะขายดีมากๆเฉดสีที่ทาได้ทุกวันทุกสีผิวน่าจะสามารถทาได้นะคะ ทางแบรนด์เขาบอกมาว่าจะเป็นโทนสีชมพูตุ่นติดสีน้ำตาลต่อไปนะคะสีศูนย์สามนะคะสี Paris Pink เป็นสีชมพูนูดหวานนะคะ บอกเลยว่าสีเนี่ยหวานจริงมีความหวานมาก ดูมีความแบบเป็นลูกคุณมากๆ ทาแล้วดูหวานมากๆสำหรับสีนี้นะคะไปนะคะสีศูนย์สี่สีชมพูอมส้มนะคะ เป็นโทนสีที่มีความสดใสขึ้นมาหน่อย ทาแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าผิวดู bright ผิวดูผ่องนะคะศูนย์ห้านะคะ Ginger Tea น่าจะเป็นอีกสีหนึ่งที่ขายดีมากๆนะคะ เป็นโทนสี Universal ที่แบบว่าใครๆก็ทาแล้วรอดอะทุกคน ต่อไป ศูนย์หก Terracotta จะเป็นสีส้มอิฐโทนน้ำตาล สี่ศูนย์หก เป็นอีกสีหนึ่งที่สวยมาก ต่อไปนะคะ สี่ศูนย์เจ็ด Strawberry Sunrise ที่ชอบงานแบบว่าสีแดงสดสดจัดจัดอะไรเงี้ย แกมแนะนำสี่ศูนย์เจ็ดเลยนะและมาถึงสีสุดท้ายนะคะ เป็นงานแบบว่าสีแดงม่วงๆนิดนึงนะคะ ชอบสีนี้มากเพราะว่าสีนี้นะคะ เขามีความแบบ cool tone ผิวแกมอะทาลิปสี cool tone หรือว่าทาที่ทาตาสี cool tone นะคะ เขาจะขับผิวแกมเป็นพิเศษนะคะ สีที่แกมทาอยู่วันนี้นะคะ จะมี ศูนย์สาม ศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์แปด นะคะ ในบรรดาทั้ง แปด เฉดสีนี้นะคะ จะมี สอง สีที่ปกติแล้วแกไม่ค่อยได้ทาสีแบบนี้เท่าไหร่ เพราะแกมีความรู้สึกว่าทาสีแบบนี้ไม่ค่อยขึ้น นั่นก็คือสี ศูนย์สี่ กับ ศูนย์เจ็ด แต่แกมรู้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยงานลิปแบบสีสดๆ สีสดใสอะไรเงี้ย ก็ลองดู สอง ตัวนี้ได้นะคะ สิ่งสุดท้ายที่ทำให้แกแบบเฮ้ยโตตาวาวตาลุกแบบเป็นไฟเลยนะคะ คือความติดทนของเขาทุกคนลิปรุ่นนี้เป็นลิปรุ่นหนึ่งที่เฮ้ยอะไรก็เอาไม่ออกจะเป็นความแบบติดทนแบบสองต่อทุกคน เวลาเราทาลิป tint ไปแล้วเขาแห้งกลายเป็นเนื้อ matte ใช่ปะ matte เนี่ยเวลาเราจูบอะไรเงี้ย เวลาเราเอากระดาษทิชชู่นะคะ มาถูๆเขาเนี่ยก็จะมีลิปหลุดออกมาน้อยมาก ไม่พอทุกคนยังไม่พอเวลาเรากินข้าวเนี่ยความ matte เนี่ยก็จะหลุดออกไป ก็จะเหลือความเป็น tint ดูเป็นสีปากแบบละเลื่อละเลื่อดูเป็นธรรมชาติว่าความเป็น tint นี้เนี่ยแต่ละสีเนี่ยเขาก็จะเลเวลความเข้มความอ่อนไม่เท่ากันนะคะทนนานมากขนาดที่ใช้ makeup remover นะคะที่เป็น oil อะลบน้องเขาออกความแบบสีแดงเป็นดิน tint ติดอยู่บนริมฝีปากเรานะคะนะคะ ให้เพื่อนๆดูแมสจะพูดไปสักพักหนึ่งรอบแตะไปเลย อาการถูๆถูๆอย่างนี้นะคะ แล้วแกมจะให้ทุกคนดู ไม่ตัดต่อนะ ไม่ตัดต่อให้ทุกคนดูแบบนี้เลย ตอนนี้ก็ยัง จูบกี่รอบแล้วก็ยังไม่มีอะไรหลุดออกมานะคะค่ะมาพูดถึงข้อเสียของตัวนี้นิดนึงนะคะ จะบอกว่าข้อเสียหนึ่งที่แกมเจอนะคะ เมื่อคนไหนนะคะ เป็นคนที่ชอบลงคอนซีลเลอร์ก่อนลงลิปนะคะ แกมแนะนำว่าสำหรับลิปตัวนี้เนี่ย คือลงไปตรงๆได้เลย อย่าทาคอนซีลเลอร์ก่อน เพราะแกมมีความรู้สึกว่าเวลาทาคอนซีลเลอร์ก่อนแล้วเนี่ยเขาจะมีความแบบว่าเคลื่อนง่ายเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เพื่อนๆแบบว่าเจอการกินน้ำเนาะกินอะไรที่แบบว่ามีความเป็นน้ำๆนะคะ เพื่อนๆต้องใช้ทิชชู่เนี่ยซับแบบลิปออกนิดนึงที่ซับความ matte ออกแล้วใช่ปะเขาก็จะได้เป็นงานแบบว่าเลื่อนละเลื่อนแบบนี้นะคะไงนะคะ เพื่อนๆลองไปเล่นน้องเขากันได้นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆได้สีไหนมานะคะ สามารถคอมเมนต์บอกแกมได้ข้างล่างเลยนะคะไม่ยังไงนะคะเดี๋ยวแกมจะทิ้งพิกัดของลิปตัวนี้นะคะ ไว้ให้ในคอมเมนต์ข้างล่างด้วย แล้วใครที่ขอรีวิวที่ปัดแก้มของเมลินดาไว้นะคะ อย่าลืมกลับมาดูกันนะคะ ช่องน้องแกมนะคะ มีคนติดตามครบ สองหมื่น คนแล้ว ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะสำหรับ support แล้วก็กำลังใจที่ส่งเข้ามาหากันนะคะ ยังไงนะคะ แกมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วยนะคะส่วนวันนี้นะคะ น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ